สวัสดีครับ คลิปนี้พี่จะมาสรุปเนื้อหาในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาในบทแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งหัวข้อที่พี่จะมาพูดให้น้องๆฟังนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของคำศัพท์พันธุศาสตร์ที่สำคัญนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในบทนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมีคำว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มกันที่คำแรกนะครับคำแรกก็คือเป็นคำว่า monohybrid cross นะครับ monohybrid cross เนี่ยนะครับก็คือเป็น ความหมายของมันก็คือเป็นการผสมการศึกษาการผสมพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยการพิจารณา ลักษณะพันธุกรรมเนี่ยเพียงแค่ลักษณะเดียวนั่นเองจำไว้ให้ดีเนาะ cross เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการผสมนะครับ การผสมส่วน mono ก็คือตามรากศัพท์ก็คือความหมายของมันก็คือเพียง หนึ่งเดียวนั่นเองนะครับ เป็นการพิจารณาเพียงแค่ลักษณะเดียวของสิ่งมีชีวิตนะครับ ตัวอย่างเช่น นะครับ ตัวอย่างเช่นการศึกษาลักษณะความสูงของต้นถั่วลันเตานะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้า น้องๆจำได้ก็คือเป็นในการ ศึกษาของเมนเดลนั่นเองนะครับ ที่ค้นพบกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนาะซึ่งลักษณะ ความสูงของถั่วลันเตาเนี่ยก็จะแบ่งเป็นลักษณะเด่นก็คือลำต้นสูงนะครับ ส่วนลำต้นเตี้ยก็คือเป็นลักษณะด้อยหรือ recessive นั่นเองนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็ตัวอย่างเช่นการศึกษาการผสมพันธุ์ของลักษณะ โดยพิจารณาลักษณะสีขนของหนูนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นที่มีลักษณะเป็นขนสีดำกับขนสีขาวเนาะแล้วก็ดู อัตราส่วนของฟีโนไทป์นะครับของรุ่นลูกว่ามีลักษณะสีขนเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นคำแรกนะครับอ่ะทีนี้มาดูคำที่สอง นะครับคำที่สองก็คือคำว่า dihybrid cross นะครับ dihybrid cross ก็คือ เป็นการผสมพันธุ์นะครับ โดยการพิจารณาสองลักษณะไปพร้อมๆกันนะครับสองลักษณะพร้อมกันเนาะ di ก็คือสองนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่น การศึกษาสีและรูปร่างของเมล็ดนะครับ ซึ่งตรงนี้ นะครับมันจะมีความสัมพันธ์กับการศึกษาของเมนเดลนะครับ ที่ทำทำให้ค้นพบกฎการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมข้อที่สองที่เป็นการรวมกลุ่มอย่างอิสระนั่นเองเนาะถ้าน้องๆจำได้คือตัวอย่างที่เราจะเจอตอนที่เราเรียนเนี่ยก็คือจะมีลักษณะสีของเมล็ดเนี่ยที่มีอ่าที่เมล็ดที่มีสีเหลืองเป็นลักษณะเด่นเนาะสีเขียวเป็นลักษณะด้อยนะครับ ส่วนลักษณะรูปร่างก็คือ ลักษณะเด่นก็คือมีรูปร่างเมล็ดกลมนะครับ ส่วนเมล็ดขรุขระเป็นลักษณะด้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ พออ่าเมนเดลมีการศึกษาโดยใช้พิจารณาสองลักษณะหรือที่เรียก dihybrid cross เนี่ยก็ทำให้ค้นพบอัตราส่วนของรุ่นอ่ารุ่นลูกรุ่นที่สองนะครับที่มีอัตราส่วนของจีโนไทป์เป็น เก้าต่อสามต่อสามต่อหนึ่งนั่นเองเนาะนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูคำสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการผสมพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือคำว่า test cross นะครับ test cross เนี่ยเป็น ถ้าแปลตามความหมายของมันหรือแปลตรงๆเนี่ยก็คือเป็นการผสมทดสอบนั่นเองเนาะทดสอบก็คือเพื่ออะไรนะครับ ตรงนี้จำให้ดีเนาะตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ ก็คือต้องการดูว่า จีโนไทป์ที่แสดงลักษณะเด่นเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะเป็น homozygous หรือเป็น heterozygous กันแน่เนาะซึ่งลักษณะ homozygous หรือพันธุ์แท้เนี่ยนะครับก็คือมันจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่สองตัวนะครับตัวอย่างเช่น T ใหญ่ T ใหญ่เนาะแต่ถ้าเป็นพันธุ์ heterozygous หรือที่เราเรียกกันพันทางนะครับก็คือจะมีลักษณะเป็น T ใหญ่กับ T เล็กนั่นเอง เนาะทีเนี้ย เราจะเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าการแสดงออกลักษณะเด่นของสิ่งอ่าของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางนะครับเราจะใช้วิธีการผสมทดสอบหรือ test cross นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ พี่ขยายความนิดนึงเนาะ test cross ก็คือ วิธีการก็คือนำไปผสมกับ ตัวทดสอบนะครับที่มีลักษณะด้อยเนาะที่มีลักษณะด้อย เพราะอะไรนะครับเพราะลักษณะด้อยเนี่ย เรารู้อยู่แล้วอ่าเรารู้อยู่แล้วว่า จีโนไทป์ที่ปรากฏที่สามารถแสดงลักษณะด้อยออกมาเนี่ยมันจะมีรูปแบบเดียวนะครับตัวอย่างเช่นก็คือ T เล็ก T เล็กนั่นเองโอเคไหมนะครับซึ่งตรงนี้ถ้า วิธีการ หานะครับก็คือถ้าเมื่อนำมาผสมแล้วนะครับเราดูอัตราส่วนของรุ่นลูกที่เกิดขึ้นนะครับถ้าลูกที่เกิดขึ้นมีลักษณะเด่นทั้งหมดนะครับอันนี้ยกตัวอย่างดอกสีม่วงเป็นลักษณะเด่นนะครับ ถ้ามันปรากฏออกมาเป็นลักษณะเด่นทั้งหมด ก็แสดงว่า จีโนไทป์ของ รุ่นพ่อแม่เนี่ย นะครับมีเป็นรูปแบบ homozygous นั่นเองนะครับแต่ถ้า อัตราส่วนของรุ่นลูกที่ได้นะครับมันมีอัตราส่วน ของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเนี่ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่า จีโนไทป์นะครับของรุ่นพ่อแม่นะครับที่แสดงลักษณะเด่นปรากฏออกมาเนี่ยจะมีจีโนไทป์ที่มีรูปแบบเป็นเฮเทโรไซกัสนั่นเอง โอเคไหมตรงนี้เป็น จุดที่สำคัญที่เรามักจะเจอในข้อสอบเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หวังว่าน้องๆเวลาไปเจอจะเข้าใจความหมายของสามคำนี้เนาะทั้ง monohybrid นะครับ dihybrid รวมไปถึง test cross นั่นเอง โอเคนะครับคลิปนี้พี่ก็จะไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ